สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน จันทร์ที่ 8 กันยายน 2025 วันนี้Fear Index 51จากวันนี้ 44 นะครับ คลิปนี้มี 4 เรื่องเนื้อๆมาเล่าสู่กันฟัง เรื่องแรกเป็นเรื่องของบริษัท Tether ออกมาปฏิเสธข่าวลือว่า Tether เนี่ยขาย Bitcoin แล้วเอาเงินไปซื้อทองคำ เรื่อง 2 เป็น El Salvador นะครับ ซื้อทองคำเป็นครั้งแรกในรอบ 35 ปี แล้วก็เป็นเรื่องของ Ethereum รายได้ลดลง 44%ในเดือนสิงหาคม ทั้งที่ ETH เพิ่งไปทำ all time high ส่วนเรื่องสุดท้ายเป็นพ่อใหญ่ Michael Saylor ติดอันดับ Top 500 เศรษฐี Bloomberg Index นะครับ เรื่องแรกมาพูดถึง Tether USDT ก่อน Tether เนี่ย ล่าสุดมันมีข่าวลือว่าเอา Bitcoin ไปขายแล้วเอาเงินไปซื้อทองคำนะคือมันมีคนไปส่องงบดุลของ Tether ผลปรากฏ Bitcoin ลดลงทองคำเพิ่มขึ้น Bitcoin เนี่ยไตรมาสแรกนะครับ ถืออยู่ 92,650 BTC ไตรมาสที่ 2 83,274 BTC ล่าสุดทาง CEO ออกมาชี้แจงเขาบอกว่า ไอ้ Bitcoin ที่ลดลงเนี่ย จริงๆไม่ได้ขาย เขาย้ายไปบริษัท 21 Capital เป็นการโยกย้ายงบดุลในบริษัทนะส่วนทองคำที่ได้มาเนี่ยเขาได้มาจากกำไรของการลงทุนผ่านบริษัท Tether นะครับ คือ Tether เนี่ยเราทราบดี เราเอาดอลลาร์ไปให้เขา เขาเอาUSDT ให้เรา และเอาดอลลาร์เราเนี่ยไปลงทุนพันธบัตรรัฐบาลตราสารหนี้เอกชนระยะสั้น Bitcoin ทองคำแล้วก็อสังหาริมทรัพย์นะทีนี้ดราม่านี้เนี่ยมันก็มองได้หลายมุมอาจเป็นเรื่องจริงก็ได้ แต่ Tether เนี่ยแต่ไหนแต่ไรมันดราม่าเรื่องการทำบัญชีเรื่องงบดุลเนี่ยมันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะหลายคนมองว่า Tether กำลังจะภาษาบัญชีเรียกว่า cook book นะแก้ไขงบดุลให้มันดู make sense แต่เอาเงินไปซื้อทองคำหรือเปล่า เพื่อนๆคิดไงคอมเมนต์เข้ามา ส่วนเรื่องต่อไป El Salvador เช่นกันนะครับ ประเทศ El Salvador เนี่ยเพื่อน ซื้อทองคำเป็นครั้งแรกในรอบ 35 ปีตั้งแต่ยุค 90 ล่าสุดมีข่าวว่ารัฐบาล El Salvador ซื้อทองคำมูลค่า 50 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งรัฐบาล El Salvador ให้เหตุผลอย่างนี้นะฮะเขาบอกว่ารัฐบาลเนี่ยต้องการกระจายความเสี่ยงเพื่อเป็นกลยุทธ์ในการจัดการทุนสำรอง เราจะถือทั้ง Bitcoin และทองคำรัฐบาลของท่านนายิบบุกิลี่ยังมั่นใจใน Bitcoin เหมือนเดิม จบนะก็ El Salvador เพิ่งครบรอบ 4 ปีการทำ Bitcoin Legal Tender 4 ปีที่แล้วตอนนั้นถ้าใครจำได้เป็นข่าวใหญ่ El Salvador เป็นประเทศแรกของโลก คุณสามารถเอา Bitcoin ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย จนกระทั่งปี 2024 ดราม่า IMF El Salvador ออกมาประกาศว่าเอาล่ะ ตอนนี้เป็น option ธุรกิจห้างร้านถ้าต้องการรับ Bitcoin ก็ได้ หรือจะรับเป็นดอลลาร์ก็ได้ นะครับ ทั้งนี้ ข่าวลือทั้ง Tether ซื้อ Bitcoin ขออภัย Tether ซื้อทองคำเพิ่ม El Salvador ซื้อทองคำครั้งแรกตั้งแต่ยุค 90 เนี่ยเพื่อน คนบนโลกกำลังเทดอลลาร์ไปซื้อทองคำหรือเปล่า กำลังจะมีเหตุอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า คอมเมนต์เข้ามา ส่วนเรื่องที่ 3 นะครับมาพูดถึงข่าวของ Ethereum ล่าสุดมีข่าวว่า Ethereum เนี่ย รายได้ลดไป 44% ในเดือนสิงหาคม ทั้งที่ ETH เพิ่งไปทำ all time high ไปแตะ 4,957 ดอลลาร์สหรัฐ นะส่วนเหตุผลเนี่ยข่าวเขาบอกว่า Network fee ที่ถูกลงทำให้รายได้ลดลง นะครับ ก็ตรงนี้ make sense นะสมัยก่อนคนที่ถือ ETH มานานเนี่ย ถ้าใครจำได้ ยุค 2021 นะ 2021 เนี่ย ถ้าคุณมี 32 ETH และคุณ run node เองเนี่ย รายได้ APR ต่อปีเราพูดกัน 15% 18% สบายๆ ทุกวันนี้ คุณ run node รายได้ APR ต่อปีประมาณ 2% 3% ก็รู้แล้ว นะครับ คนยิ่งรู้เยอะ คนยิ่ง validate เยอะ อัปเกรดที่ทำให้ค่า fee ถูกลง มันก็แน่นอน กำไรหดหาย นะครับ ETH สมัยก่อนเนี่ยเพื่อนผมจำได้ ตอนที่ผมซื้อ ETH 1 ETH 85 ดอลลาร์สหรัฐเนี่ย บน BX ชัดกันทั้งวัน นะหลายคนมองว่า ETH 2018 ไม่มีทางกลับไปเหมือน 2017 ที่แบบ คือ ETH เนี่ยมันเคยลงแบบ ประมาณ 600-700 ดอลลาร์ร่วงลงมา 80 ดอลลาร์ในระยะเวลาสั้นๆนะหลายคนมองว่า ไม่มีทางกลับไป แนวต้านแนวใหม่เนี่ยประมาณ100 ดอลลาร์ ผลปรากฏ สมัยนั้นแน่นอน เราคิดว่าเราฉลาดที่สุดในตลาด ไม่ต้องรอให้1 ETH เท่ากับ100 ดอลลาร์94 95 ผมก็โดดแล้ว ผลปรากฏเกิดอะไรขึ้น โควิดมา ลุงจะเริ่มพิมพ์เงินเหมือนโกรธใครมา ETH พุ่ง to the moon สมัยนั้นผมใช้ลีโอหลายกระแป๋งกว่าจะนอนหลับ นะครับ ก็การลงทุนเนี่ยเพื่อน เราโทษใครไม่ได้ นะคนที่ ลงทุนแล้วโทษตลาดโทษ เฟดโทษนู่นโทษนี่ลำไม่ดีโทษปี่โทษกลองเหมือนผมเนี่ย สมัยก่อนตัดสินใจผิดก็โทษคนนู้นคนนี้ เราโทษใครไม่ได้นอกจากตัวเอง นะเวลาไปเห็น อินฟลูเอนเซอร์บางคนเนี่ย เขาพูดถึงเหรียญมีมตัวนู้นตัวนี้ เหรียญนั้นจะไป1บาทเหรียญนั้นจะไป1ดอลลาร์แล้วมันไม่เกิดขึ้นเนี่ยอย่าโทษใครทุกการตัดสินใจ การ กดซื้อกดขายการจะเล่นฟิวเจอร์การจะขายหมู เราทั้งนั้น นะครับ ต่อไปมาพูดถึงพ่อใหญ่ไมเคิลเซเลอร์ล่าสุดพ่อใหญ่ไมเคิลเซเลอร์แกไปติดอันดับ Bloomberg Billionaire Top 500 แกได้อันดับ 491 มีทรัพย์สินรวมกัน 7,370 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้น 15% ตั้งแต่ต้นปี 2025 พ่อใหญ่ไมเคิลเซเลอร์ เราทราบดีไม่มีลูกไม่มีภรรยา แถมพ่อใหญ่บอกว่าอะไร ก่อนผมจากโลกนี้ไป ผมจะ burn Bitcoin ทั้งหมดที่ผมมีเพื่อนๆนี่คือพ่อพระแห่งวงการหรือเปล่าแกบอกทำเพื่อชุมชน นะทั้งนี้การ burn Bitcoin ก่อนจากโลกนี้เนี่ย แกไม่ได้หมายถึง Bitcoin จากบริษัท Strategy นะครับหมายถึง Bitcoin ส่วนตัวซึ่งส่วนตัวเนี่ย จำนวน ที่มีรายงานออกมามันก็ไม่ชัดเจน แต่เท่าที่ผมจำได้เนี่ย แกมีประมาณ เกือบ 20,000 BTC นะเพราะนั้น เราไม่อยากคิดอกุศล ขอให้พ่อใหญ่อายุมั่นขวัญยืน วันนี้คร่าวๆเนื้อๆประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ปลอดภัยดูต่อไปครับผม
Ta hãy nhớ tháng 11 cùng nhau bầu cho Tổng thống Trump,
Donald Trump,
người xứng đáng cho chúng ta trao lá phiếu bầu.
Donald Trump,
USA, USA, make America great, great again.
Donald Trump.
Donald
Bitcoin จะขึ้น จะลงยังไงไม่รู้สีเริ่มวิ่งไปบนฟ้าแต่แกจะแพง XRP จะบินไปจะได้กลับมาแล้วจะยังไง ต้องดูต่อไปอะ BNB อยู่ในมือก็ถือต่อไปจะแก้มาเฮาหรือจะรวยล้นฟ้าต่อไปฟ้าจะยังไงไม่มีใครรู้แต่ขยับบอสตาร์เซซับและเชนรู้นามแต่เราไม่กลัวตลาดมันแรงมันคลื่นซัดใจ โลกการเงินมันเปลี่ยนเร็วไปถ้าอยากรู้จริงๆต้องดูต่อไป ใครเล่นสั้นใครถือยาวก็แล้วแต่ไม่ต้องรีบอย่าใจร้อนให้ไวอนาคตคริปโตต้องดูต่อไป ใครจะรวยใครจะจนใครจะหลุดใครจะไปเรื่องของเหรียญเรื่องของใจไม่มีใครตอบได้ โฮเดียวกันไว้แล้ววันหนึ่งคุณจะเข้าใจ คำเดียวสั้นๆเราต้องดูต่อไป